สวัสดีครับ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนักสะสมมือใหม่ และผู้ที่สนใจสะสมเหรียญกษาปณ์และธนบัตรทุกท่านครับ วันนี้มีเหรียญ10 บาท 2 สี ที่มีความพิเศษ จะมาแนะนำนักสะสมมือใหม่ อีกปีพศนะครับ ก็คือปีพศ 2550 ซึ่งมีความพิเศษคือมีลักษณะของลักษณะ Error Coin เล็กน้อย เพื่อนำมาเก็บสะสม เพื่อเป็นแนวทางในการเก็บสะสมแก่นักสะสมมือใหม่ และผู้ที่สนใจสะสมเหรียญใหม่ๆทุกท่าน เป็นแนวทางในการสะสมเหรียญกษาปณ์และธนบัตรไทยครับ เหรียญ10 บาท 2 สี พศ 2550 นะครับ เป็นแบบพระเศียรเล็ก มีจำนวนการผลิตอยู่ 130,202,000 เหรียญนะครับ ขนาด 26 มิลลิเมตร น้ำหนัก 8.5 กรัม เป็นวงนอกเป็นคิวโปนิกเกิล วงในเป็นสีทองเหลือง ขอบเฟืองสลับเรียบ เหรียญนี้เป็นเหรียญปกตินะ ปกติพระเศียรกลับ มาดูเหรียญที่มีลักษณะความพิเศษ Error Coin เล็กน้อยนะครับ จะสังเกตเห็นได้ว่า ถ้าส่องขยายดูดีๆขอบสีเหลืองข้างใน ตรงขอบวงในเล็กมันจะมีเนื้อล้นออกมานิดนึงนะครับ ก็มีความสวยงามอีกแบบหนึ่งที่น่าเก็บสะสมครับ และอีกเหรียญอีกแบบนะครับ เป็นแบบที่มีตัวหนังสือซ้อนกันครับ สังเกตที่ประเทศไทยนะครับ มีตัวหนังสือซ้อนกัน ขยายดูใกล้ๆครับ คาดว่าน่าจะเกิดจากแม่พิมพ์ปั๊มขยับหรือเคลื่อนนิดนึงนะครับ ซึ่งก็ยังหาพบเจอได้อยู่ แต่อาจจะเจอยาก ก็แนะนำให้สะสมไว้ ในวันข้างหน้าน่าจะมีราคามากกว่าหน้าเหรียญ ปกติปี 2550 ถ้าเป็น UNC ราคาตามคู่มือประมาณ 60 บาทครับ แต่เหรียญนี้ถ้าเก็บสะสมไว้วันข้างหน้าจะมีราคาอยู่ 80 ถึง 100 บาท น่าจะพอได้แต่ควรเก็บไว้เยอะๆ ถ้าจะขายก็ ค่อยขาย กับนักสะสมที่เขารับซื้อกันครับ ตอนนี้ก็ยังหาพบเจอได้อยู่ แนะนำว่าควรเก็บไว้ สองรุ่นนี้เป็น Error Coin เล็กๆน้อยๆที่ยังหา พบเจอได้ตามระบบหมุนเวียน ตามพ่อค้าแม่ค้าตาม ตลาดหรือตามเงินทอนที่ผ่านเข้ามา ในชีวิตประจำวันนะครับ สะสมไว้นะครับ วันข้างหน้า มีราคามากกว่าหน้าเหรียญแน่นอน ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ถ้ามีเหรียญอะไรใหม่ๆเข้ามาจะมารีวิว ให้รับชมอีกครับ ตอนนี้ ผมนักสะสมมือใหม่ยังไม่ได้ รับซื้อนะครับ แต่ในอนาคตยังไม่แน่ ถ้ามีความต้องการเหรียญ แบบไหน เพิ่มเติมที่ตัวเองไม่มีก็อาจจะ หาซื้อมาสะสมไว้ สองแบบนี้ก็เป็นแนวทางสำหรับนักสะสม มือใหม่ที่จะ เริ่มสะสมและก็ชอบ สะสมเหรียญและธนบัตรไทยครับผม ฝากกดติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ